วันนี้เราจะมาทำการ หา evo ซองกันนะครับ ซึ่งผมได้ไปหาเจอมาแล้ว ของ evo ซอง จินอูพระเอกเบียวๆอย่างเรานะครับ ให้ไป หา NPC ที่ตัวมันนะครับ เป็นซองตัวมันทำภารกิจครับผม กับของ evo ยิบย่อยนิดหน่อยอันนี้ซึ่งหากันง่ายๆอยู่แล้ว เราจะไปหาดาบกัน ซึ่งเดี๋ยว ทุกคนจะวาร์ปก็ได้ แต่ผมจะเดินไปให้ดูดีกว่า อันนี้มาที่ story นะครับ พอมาที่ story ปุ๊บหักขวานิดนึงครับ หักขวาศอกโดยตรงขึ้นเข้าไปครับ ตรงขึ้นเข้าไป ตรงขึ้นปุ๊บ เข้านี้ปุ๊บหักขวาศอกอีกทีครับ แล้วก็ตรงไปเห็นไหมครับหน้าเราอะนะครับ กดเข้าไปครับ เห็นไหมครับไม่นะครับ กูไม่ได้เก่งอังกฤษกดไปเลยนะครับ เราไม่รู้เรื่อง ครับ มันจะแบบ เห็นไหมครับ อัตราการดับ 100% เพชร 200 เพชร อีกอันนึงผมไม่รู้คืออะไรครับ ขอลองกดหน่อยก็ไม่รู้จริง คืออะไรวะ อ๋อ เหมือนกันครับ เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ นี่คือเข้ามาในตัวเกมแล้วครับ มันมาทั้งหมด 2 ทางนะครับ ให้เงินมา 150,000 ให้เงินมา 150,000 มา 2 ทาง ชนะธาตุแพ้ธาตุ ซองแพ้ธาตุ ดินนะครับ เดี๋ยวผมหาดูก่อน ดินมีตัวไหนดีๆมั่งนะ ดินนะครับ ถ้าคุณไม่มีก็ใช้คอมโบของไอ นารูโตะ กับของซาสึเกะได้นะ เดี๋ยวนารูโตะวางนี้ได้ไหม วางได้เนาะ เนี่ยคอมโบของนารูโตะกับซาสึเกะใช้ได้นะครับ ใช้ได้ มาทั้งหมด2ทางเนาะ เดี๋ยวเริ่มเกมก่อน เริ่มเกมก่อน ผมยังไม่ทันวางตัวอัพตัว เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ก่อน รีเซ็ตเกม อันนี้ โอเค มันมาเป็นบอสเลยเนาะ เห็นไหมเมื่อกี้ วางนารูโตะนะครับ แล้วก็วางซาสึเกะ ปั๊บ แล้วก็ฟิวชั่นกันนะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ แบบนี้ บางตัวละครสามารถฟิวชั่นกันได้ครับ แบบถ้าเป็นอนิเมะจากเรื่องเดียวกัน บางตัวมันจะฟิวชั่นกันได้ครับ อย่างเช่นเบจิต้ากับโกคูก็ทำได้ครับ ผู้เล่นใหม่ถ้าได้เบจิต้ากับโกคูก็คือสบายอยู่นะครับ ฟิวชั่นไป บอสจะมาแล้ว ผมต้องเร่งแล้ว ผมไม่ทันแล้ว มันต้องเร่งแล้วครับ โอ้ยพลาดเลยอะ โอ้ยแหลกนะครับ ไม่รู้เกิดเหี้ยอะไรโอ้ยสตัน100 วิครับ โอ้โหพ่อมึงตาย นะครับ นะครับผม สตัน100 วิครับ เห็นไหมครับ อ๋อฮะ มันมาสองทางนะครับ ผมว่าผมชนะได้นะ แต่แค่แบบมันแบบตึงมากๆเลย นี่ขนาดนั้นตัวนี้ ตี 6,000 นะครับยัง 6,000 เท่าไหร่เนี่ย 6,800 นะครับ แล้วมันมีแบบชนะธาตุอีก มันชนะธาตุคูณ2นะ เอ้ยผมว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มเกมใหม่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอเงียบแป๊บนึง ปั๊บปั๊บไปเลยครับ ปั๊บปั๊บไปเลย ปั๊บปั๊บไปเลยครับ ปั๊บปั๊บไปเลย ยัดไปเลยครับ ยัดไปเลย รีบทำเวลาครับ รีบยัดไปเลย ผมว่าได้นะครับเนี่ย ผมว่าผมได้นะ ปึ๊บ evo แล้วก็พัฒนาครับ แล้วก็หาตัวรับตีนสักตัวดีๆครับ อย่างเช่นอิจิโกะก็ได้ครับ เผื่อมันมีโล่เนาะ เราไม่รู้ว่ามีโล่หรือเปล่า ไปครับผม อ๋อ มันหัก damage เราด้วยนะครับ 8% เดี๋ยวนะครับ อ๋อ มันมีอันนี้ด้วย มันมีฮะ อัพอิจิโกะด้วยนะครับ โอ้ พระเจ้าครับ มัน stun เหี้ยหมดเลยครับผม โอ้ มันไม่ stun แม่ง stun ไม่เหลือเลยครับ ผมว่าผมต้องเคลียร์สักฝั่งว่ะครับ ผมว่าผมต้องเคลียร์สักฝั่งว่ะ เลือด 8,000 เหรอ คุณทุกคนว่าผมทันไหม ผมว่าสัก2ตัวได้แล้วอะ ใครที่มีตัวลุงชนะธาตุก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ผมไม่มีอันนี้ลำบากหน่อย เอ้ยทันอยู่นะครับ เออไม่ได้อีโวก่อน นี่นะครับ จริงจังแป๊บนึงนะครับ ถ้าผมไม่มีก็ขอ sorry นะครับ ไม่มีอาการ acting ทั้งสิ้น อันนี้มามั่วงานจริงๆครับ ไม่รู้เรื่องเลย อ่าฮะ ใช้แค่นารูโตะ อ่าฮะ ใช้กับนารูโตะแล้วก็ตัวลุงอะไรก็ได้ครับ เอามารับตีนสักตัวหนึ่งฮะ ชนะแล้วครับ น่าจะชนะแล้วครับ ชนะแล้ว ครับผมชนะแล้วแค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ดาบมา1เล่มนะ มันใช้ทั้งหมด7เล่ม เดี๋ยวผม ฟาร์ม evo อะไรเสร็จจะมารีวิวอีกทีนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน